สวัสดีครับ วันนี้รายการ The Sneak มาถ่ายทำนอกสถานที่เป็นครั้งแรกนะครับ จากคลิปที่เราเคยปล่อยออกไปนะครับ คลิปของ LVC เนี่ยปี 1954 เนี่ยได้รับความสนใจค่อนข้างมาก วันนี้เราก็เลยพาทุกคนมาดูร้าน LVC ที่ไอคอนสยามเลยจะได้เห็นรายละเอียดนะครับว่า LVC เป็นยังไงแล้วก็ มีขายอยู่กี่รุ่นนะครับ แล้วก็มีกี่รุ่นที่ยังคงเป็นผ้า US จาก Cone Mills อยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันเลยนะครับไป มาเลยเรามาดู corner ของ LVC กันนะครับ corner ของ LVC เนี่ยคือแต่งแบบแนวLevi's Original เลยนะครับ ลักษณะการตกแต่งหรือ Windows Display อะไรเงี้ยก็ทำแนวแบบดิบๆหน่อยนะ แล้วก็ลักษณะของตัวร้านตัวอะไรเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ของความเก่าอยู่นะครับ ซึ่งตัวยีนเนี่ยนะครับในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีการโชว์ปีพศไว้อย่างเงี้ยนะครับก็จะมีป้ายปีพศของยีนแต่ละตัวอยู่ ซึ่งตัวนี้อันนี้ก็คือ 1955 นะครับ อันนี้ก็ 1954 อันนี้ 1947 นะ อันนี้ 1944 อันนี้ 1937 แล้วก็อันนี้สำคัญมากเลย อันนี้ original นะครับ ตัวแรกที่ Levi's ผลิตนะครับ 1890 ครับผมซึ่งสียีนก็จะดูแตกต่างจากตัวอื่นนะครับแล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นรูปของมาลอนเบนโดรนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพจริงในอดีตที่แกใส่ตัว Levi's Original นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังว่าตอนนี้ในร้านเนี่ยมียีน LVC นะครับอยู่กี่ปีพศนะครับณปัจจุบันนี้ตอนนี้ร้านที่เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 7 รุ่นด้วยกันนะครับผม ก็จะมีรุ่น original เลยนะครับ 1890 นะ แล้วก็มี 1937 1944 1947 นะครับ 1954 1955 1966 นะครับ มีทั้งหมด 7 รุ่นด้วยกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็มาที่ร้านนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ยีนที่เป็น ผ้า US นะ เป็นผ้า US แล้วก็เป็นผ้ามาจาก Cone Mills นอร์ทแคโรไลนาเลยเนี่ย ก็ยังมีเหลืออยู่นะครับ มีเหลืออยู่สี่รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นแรกเลยก็คือจะเป็น 1954 นะครับ ตัวนี้ยังเป็นผ้า Made in USA อยู่นะครับแล้วก็มาดูนะครับ 1947 ตัวนี้ก็ยังเป็น Made in USA อยู่นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็คือ1890 นะครับ ตัวนี้ก็ Made in USA แล้วก็จะมี แจ็คเก็ตตัวนี้นะครับก็จะเป็นผ้า Made in USA เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้มันชื่อว่าTriple Plate Blouse นะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นทรง original จากในอดีตเลยนะครับก็ยังคงเป็นผ้า USA อยู่นะครับ ถ้าใครสนใจก็มาลองมา fitting ได้นะตัวนี้เท่เลยทีเดียวสำหรับคำถามจากเพื่อนๆในเพจนะที่มีความสงสัยว่า เมื่อ Cone Mill ที่นอร์ทแคโรไลนาเนี่ยได้ปิดตัวลงไปเนี่ยทาง LVC เนี่ยได้ใช้ผ้าอะไรมาแทนที่นะครับคำตอบก็คือใช้ผ้า Cone Mill เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็น Cone Mill จาก plant ที่ประเทศตุรกีนะครับ ซึ่งความแตกต่างเนี่ยต่างกันไม่มากนะครับแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวผมมีเปรียบเทียบให้ดูนะ ระหว่างตัวที่เป็น US นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นตุรกีนะครับ ถ้าสังเกตดูเนี่ยตัวที่เป็น US เนี่ยนะครับก็จะมีป้าย Made in USA อยู่ ซึ่งตัวนี้ตอนนี้ได้กลายเป็นสต็อกที่กำลังจะเริ่มหมดไปแล้วนะ นักสะสมควรรีบมาเก็บเอาไว้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวปัจจุบันนะครับ ตัวปัจจุบันเนี่ยจะไม่มีคำว่า Made in USA แล้วนะครับ แต่พอเรามาจับดูเนื้อผ้าเนี่ยถามว่ามันต่างกันมากไหม มันก็ต่างกันไม่มากต่างกันนิดหน่อย ถ้าเราจับดูเนื้อผ้าของตัวUS เนี่ย เนื้อผ้าของ US เนี่ยมันจะมีความสากแล้วก็กระด้างมากกว่านิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราจับดูเนื้อผ้าของตุรกีเนี่ยทางตุรกีเนี่ยผ้าเขาจะค่อนข้างที่จะนุ่มนวลกว่า เมื่อจับและ hand feel มันจะนุ่มนวลกว่า เนื่องจากว่าตัวเครื่องจักรเนี่ยอาจจะเป็นเครื่องจักรที่ค่อนข้างจะเก่าแล้วก็โบราณกว่านะครับมันก็อาจจะให้ผ้าที่มันออกมาแข็งกระด้างสากนิดหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นไอ้ตัวเนี้ยคือเครื่องจักรเขามีความทันสมัยมากกว่า มันก็ ใส่แล้วมันก็จะรู้สึกสบายกว่านิดนึงนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็อาจจะเป็นความตั้งใจของทางแบรนด์ที่อาจจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยอยากจะได้ใส่ ผ้ายีน Levi's ที่มีความสบายมากขึ้นนะครับเขาก็เลยได้พัฒนางานออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับแต่เรื่องของการตัดเย็บเรื่องของการรายละเอียดต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วเท่าที่ผมดูเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกันมากนะจากที่ผมได้ลองใส่ LVC เองแล้วด้วยเนี่ยนะครับพอเห็นอย่างเงี้ยก็แทบไม่ต่างกันนะครับ ดังนั้นนักสะสมก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะจริงๆเราก็ยังมี LVC ที่เป็น plant ของตุรกีอยู่นะครับ ให้เลือกได้สะสมแล้วก็ลองปั้นยีนกันดูนะครับ ทีนี้มาดูลักษณะของตัวป้ายหนัง ป้ายหนังเนี่ยถ้าจับดูเนี่ย feeling เหมือนกันเลยนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างอะไรนะ แล้วก็มาดูป้ายที่เคลมเรื่องของโลโก้ ปีกนกด้านหลังอันนี้นะฮะตรงนี้สีการพิมพ์เนี่ยต่างกันนิดนึง สีของ US เนี่ยจะอ่อนกว่าสีของตุรกีนะครับ อันนี้บางทีเนี่ยผมเข้าใจว่ามันอาจจะเกิดจากการเก็บด้วยนะที่เก็บค่อนข้างนานสีมันอาจจะซีดลงไปนะครับ หรือบางทีการพิมพ์แต่ละล็อตเนี่ยระบบพิมพ์ออฟเซ็ตเนี่ยมันจะไม่เที่ยงอยู่แล้วนะบางทีมันก็สีมันอาจจะเพี้ยนกันได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็เรามาดูป้ายตัวนี้นะป้ายที่เคลมในเรื่องของ ว่านี้เป็น Levi's นะครับของแท้นะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าจับดูเนี่ยคือของ US เนี่ยสีจะเข้มกว่านะครับ ของตุรกีเนี่ยสีจะอ่อนกว่านะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเกิดจากระบบการพิมพ์เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เรามาดูริมเลยดีกว่าพี่น้อง มาดูริมว่าต่างกันยังไงนะครับ ก็ ต่างกันไม่มากนะครับ จริงๆแล้วถ้าดูเนี่ยของตุรกีเนี่ย ริมจะเล็กกว่านิดนึงนะของ US เนี่ยริมจะค่อนข้างหนากว่านิดนึงแต่ถ้าไม่สังเกตเนี่ยก็แทบจะไม่เห็นรายละเอียดอะไรนะครับเรามาดูด้านในนะครับด้านในเนี่ยมาดูนี่เลย ตัวกระดุมนะครับ กระดุมซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ ไม่ได้มีความแตกต่างนะครับเหมือนกันเลยนะครับการตัดเย็บด้านในครับการตัดเย็บด้านในก็ละเอียดประณีตเหมือนกันนะครับก็จะมี เดิน ลูกโซ่สีทองตรงบริเวณนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีการเก็บรายละเอียดข้างบนช่วงนี้นะครับ โอเคมาดูระยะเป้าคนสงสัยระยะเป้าเป็นยังไง ระยะเป้าเท่ากัน เท่ากันทุกอย่างนะโอเค ทีนี้เรามาดู care tag นะสำคัญครับ care tag มา care tag ตรงนี้โอ้โหเพียบ ไม่รู้จะอ่านตรงไหนก่อนเลยเอาตรงนี้แล้วกันครับสังเกตเลย Made in USA ครับตรงนี้ เห็นไหมฮะ Made in USA นะครับ care tag ตรงนี้ชัดๆดูกันไปเลยนะครับส่วนภาษาอื่นๆก็ เพื่อนๆลองไปไล่กันดูนะครับหลากหลายภาษานะครับหลากหลาย ญี่ปุ่นเกาหลีมาหมดฮะ อันนี้ภาษาอะไรไม่ทราบนะครับ มาดู care tag ของตุรกีครับผม care tag ของตุรกีอันนี้เลยฮะ อันนี้ครับก็จะมีเขียน made in ตุรกีนะครับชัดเจนครับ นี่ครับลองไล่ดูก็ หลากหลายภาษาเหมือนกันนะครับมาพลิกมาดูกระเป๋าด้านในหน่อยดีกว่า กระเป๋าด้านในเป็นผ้าคอตตอนนะครับซึ่งตรงนี้ต่างนิดนึงเห็นไหม ของ US ไม่มีโลโก้ LVC ครับ แต่ถ้าเป็นของ ตุรกีมี LVC อยู่ตรงนี้นะตรงนี้ก็เป็น detail นะครับที่ทางแบรนด์เขาได้เพิ่มเติมมาให้ผมว่าอันนี้เป็น detail ที่สวยเลยนะ สำหรับนักสะสมเนี่ยที่เขาแบบชอบ LVC เนี่ยถ้ามีป้ายกระเป๋าหลังเนี้ยเอ้ยผมว่ามันเจ๋งใช้ได้เลย มีหลายๆคนเนี่ยสงสัยกันว่าเวลาเราซื้อยีนผ้าดิบกันเนี่ย ต้องเผื่อไซส์ไหมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการซื้อยีนผ้าดิบเนี่ยมันก็ต้องเผื่อไซส์ครับคือบวกไซส์ขึ้นไปนะครับซึ่งตามตำราของ Levi's เองเนี่ยเขาก็จะเขียนไว้ ในตัวเนี่ยในตัว LVC เลยเนี่ยเขาจะบอกว่าเอวประมาณ 27-38 เนี่ยต้องเพิ่มขึ้นไป 2 นิ้วนะครับ ส่วนคนที่เอวใหญ่ๆเลย เอว38 ถึงเอว48 นิ้วเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีก 3 นิ้วด้วยกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะบอกว่าเวลาคุณไปซื้อเนี่ย เอวตัวนี้มันคือเอวที่ ที่พอดีนะสำหรับเอวเรานะครับ สมมุติว่าเราเป็นคนเอว28 ใช่ไหมแล้วเราอยากจะซื้อ Levi's LVC ไปใส่เนี่ย เราจะต้องบวกเพิ่มไปอีก 2 นิ้ว เท่ากับว่าเราจะต้องซื้อเอว30 ไปใส่นะครับ เพราะว่าถ้าเราซื้อเอว28 ไปใส่ตอนที่เราแช่หรือเอาไปซักเนี่ยมันก็จะหดแล้วมันก็จะใส่ไม่ได้แล้วนะครับ เราจะต้องเผื่อขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดมาที่ร้านเนี่ย เราเอว28เราต้องซื้อยีนจากที่ร้านไปด้วยเอว30 นะครับ ก็ตามสูตรนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกคำถามหนึ่งว่าเราควรแช่ยีนก่อนใส่ไหมนะครับ หรือเราใส่เลยแล้วก็ปั้นเลยได้นะครับ ตามทฤษฎีแล้วเนี่ยเราควรแช่ยีนก่อนใส่ เพราะว่าการแช่ยีนก่อนใส่เนี่ยมันเป็นการล้างตัวแป้งตัวอะไรออกไปนะครับ แล้วก็ทำให้ยีนสะอาด แล้วก็จะทำให้เป้าตรงนี้มันไม่ขาด เพราะว่าผ้ามันจะนิ่มแล้วมันจะไม่กระด้าง ถ้าผ้ามันกระด้างเนี่ยตรงนี้มันขาดนะครับ แต่สำหรับบางคนเนี่ยบางคนเขาก็ไม่ชอบแช่ก่อนใส่ หรือบางทีเขาก็อาจจะแบบมองว่าตัวนี้มันฟิตพอดีแล้วเขาก็อาจจะใส่แล้วก็ปั้นไปเลย มันก็เฟดได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งทั้งสองวิธีนี้มันไม่มีอะไรที่ผิดหรือถูกหรอกมันก็เป็นความชอบของเรานะครับ อันนี้ก็เลือกได้ตามสบายตามที่เราชอบนะครับแต่ยังไงก็ระวังเรื่องเอวเอาไว้นะครับก็มันลดความอ้วนนะอย่าให้อ้วนมากใส่ยีนไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วเราก็ควรจะต้องเผื่อไซส์นะครับ เวลาเราซื้อยีนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังสงสัยอยู่นะครับว่า LVC คืออะไรเดี๋ยวผมจะบอกให้คร่าวๆนะ LVC คือ Levi'svintage Clothing นะครับ มันเป็นรายการผลิตของยีน Levi's นะที่ทำการ reproduction นะครับ รูปแบบดีไซน์ของ Levi's เก่าๆ ในแต่ละปีพศนะ ซึ่งแต่ละดีไซน์ในแต่ละปีพศเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูราวนี้นะ คือทุกดีไซน์ของ Levi's เนี่ยมีเรื่องเล่านะครับเราดูตั้งแต่ตัวแรกของเขาเลย ตัวแรกของเขาเนี่ยปี 1890 นะครับ อันนี้ก็คือเป็น original เลยนะ อันนี้เป็นผ้าที่หนาเพียงแค่ 9 ออนซ์นะ สมัยก่อนเขาเริ่มทำยีนกันที่ ผ้าหนาเพียงแค่ 9 ออนซ์นะครับ แล้วลักษณะการย้อมเนี่ยก็คือเลียนแบบการทำในอดีตเลย ซึ่งสมัยก่อนก็ไม่ได้ย้อมครามแบบเข้มมากนะอันนี้ก็ย้อมเป็นสีอ่อนๆอย่างเงี้ยทางแบรนด์เนี่ยเขาก็เก็บตัวรายละเอียดไว้ค่อนข้างครบถ้วนนะครับ แล้วก็แต่ละปีเนี่ยก็จะมีความสำคัญแตกต่างกันไปนะครับ แต่ผมอยากให้ดูตัวนี้ตัวนี้ผมชอบที่สุด ตัวนี้คือปี 1944 อันนี้มันคือยีนรุ่นสงครามโลกนะ ซึ่งตัวนี้มันมีเรื่องราวนะ มันเป็นยีนประเภทแบบที่ทางแบรนด์เองอ่ะเขาต้องประหยัดในการผลิตยีนนะ เพราะยุคนั้นอ่ะมันเป็นยุคที่ค่อนข้างที่จะขาดแคลนนะครับ ดูลักษณะของตัวป้ายปีกนกด้านหลังเนี่ยเห็นไหมตัวนี้มันไม่ใช่การเย็บนะครับ มันเป็นการ paint ครับพี่น้องเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือ paint เอานะครับ เนื่องจากว่าเขาต้องลดค่าแรงในการทำนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งคือมันก็เป็นป้ายหลังแบบ paint อ่ะซึ่งจริงๆแล้วมันก็จะดูแบบแตกต่างจากรุ่นอื่นๆใช่ไหมที่เขาเป็นเย็บกัน แล้วก็มาดูอันนี้เลยกระดุมโดนัทนี่อย่างเจ๋ง นะรุ่นอื่นไม่มีนะนี่กระดุมโดนัทเห็นไหม เนี่ยกระดุมโดนัทเนี่ยอันนี้ก็คือ ต้องการลดปริมาณเหล็กลงนะมันก็เลยเป็นแค่กระดุมโดนัทนะครับ อันนี้เป็น2 detail นะครับซึ่งแต่ละตัวเนี่ยนะครับคือเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูทีละตัวเลยนะแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าประวัติเรื่องราวต่างๆให้ทุกคนได้รู้ว่า ในแต่ละปีเนี่ยมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างและทำไมเขาถึงต้องดีไซน์ LVC ออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับยังไงก็ติดตามคลิปของผมในเทปถัดไปเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะก่อนที่จากกันไปก็ต้องขอขอบคุณ Levi's ประเทศไทยนะครับที่เปิดโอกาสให้ทางรายการเราเข้ามารีวิว ยีน Levi's LVC ดีๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณมากนะครับและยังไงเนี่ยก็คือเดี๋ยวผมก็จะผลิตรายการเกี่ยวกับกางเกงยีนนะครับแล้วก็จะแนะนำยีน Levi's ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมยังไงวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
Eakko.